ส่วนสิบ
อ่ะส่วนสิบเพราะว่าหลังทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ อ่ะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะนั้นส่วนก็คือสิบนะคะ ถ้าเศษเกินเราก็ได้เศษแปดสิบส่วนสิบใช่ไหมคะ แล้วพอทำเป็นจำนวนค้าล่ะคะ ทำจำนวนค้า
ก็จะได้ แปด ก็จะได้ เศษศูนย์ส่วน
อ่ะจะได้แปดใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ยังเอาไป ออกจากนี้แล้วค่ะเออเออ
อ่ะเสร็จยังคะข้อแปดไหนแก้วตาลองตอบข้อสิบสิคะข้อสิบแก้วตาเสร็จแล้ว ข้อสิบได้เศษเกินเท่าไหร่คะ
เศษหกร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ
อ่ะ
เอาเหรอ
เศษหกร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนสิบจำนวนค้าล่ะคะ
หกสิบสองเศษเจ็ดส่วนสิบ
อ่าเศษ หกสิบสองเศษเจ็ดส่วนสิบเก่งมากค่ะ แกฮอนด้าคะฮอนด้าฮอนด้าถึงข้อไหนแล้วคะฮอนด้าถึงข้อไหนแล้วคะ
เสร็จแล้วค่ะ ออกมาแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ อ้าว เพราะนั้นฮอนด้าลองทำข้อเก้าให้คุณครูดูสิคะ
สี่ร้อยเก้าสิบหกส่วนสิบค่ะ
จำนวนค้าได้เท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้าส่วนหก ก็สี่สิบเก้าเศษหกส่วนสิบค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะสี่สิบเก้าเศษหกส่วนสิบค่ะ